สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้พลอยใสอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมินบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เปิด 9 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็น ถ้าหากพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถ ก็สามารถเข้ามาได้เลยติดต่อหาเซลล์พลอยใสได้เลยนะคะ เข้ามาได้ทุกวันเลยสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสมาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 92,000 กิโลเมตรนะคะ ต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ และสภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ราคาเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาท รายได้ 25,000 บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อได้เลย และเหมือนเดิมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย และลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ รับทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพ ขอแค่มีเอกสารแสดงรายได้ที่ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้และตรงไปตรงมา เท่านี้ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้แล้ว และสำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวล เรามีบริการนะคะ ลูกค้ามีไฟแนนซ์นะคะ รองรับให้พี่ๆนะคะ มากกว่า 14 แห่ง และที่สำคัญมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านโดยที่ไม่ต้องเข้ามาบริษัทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ ใกล้ๆอยู่ได้ออกได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่สนใจนะคะ ก็โทรสามารถนะคะ โทรมาติดต่อหาพลอยใสได้เลย 0811564065 นะคะ ไม่รอช้าเราไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้า Civic FC คันนี้กันเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นสวยมากๆที่สำคัญแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ เป็นหลายๆคนนะคะเป็น FC Honda อยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะรู้อยู่นะคะว่าแบรนด์ของเขานะคะเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญรถสวยนะคะ รถสวยรถดีนะคะ ฟังก์ชันไม่ห่วงฟังก์ชันเลยนะคะ ฟังก์ชันเขาจะเยอะมากๆสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 1 เส้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยตัวระบายความร้อนสีดำนะคะกันชนด้านล่างสีดำตัดกับสีขาวตัวรถได้สวยงามมากๆ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันที่สำคัญมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อย 1 คู่หน้า พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะคะ อันนี้คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วยในการกะระยะได้ดีเลยนะคะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะอยู่ในส่วนของด้านกันชนตัวรถเลยนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ผิวพรรณด้านข้างตัวรถเรียบเนียน คันนี้ไม่มีรอยรักยิ้มไม่มีรอยแก้มบุ๋มเลยนะคะ ตัวรถของเราไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อดัดแปลงตัวรถแน่นอนที่สำคัญเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ มาต่อกันที่ตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ ของแท้เดิมตรงรุ่นเลยนะคะ หัวน็อต 5 รูเป็นของ Honda แท้เดิม ที่สำคัญนะคะ ได้เป็นยางมิชลินปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นยางปีใหม่ไปเลยใช้งานได้อีก 2-3 ปีเลยสำหรับเส้นตัดคมนะคะ นี่เลยนะคะ คมๆกริบๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบใดๆ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยฐานสีดำสวยๆแบบนี้ ติดตั้งคิ้วกันสาดสีดำของแท้เดิม Civic ตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวกระจกรถที่เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ คันนี้สวยสวยครบ สามารถขับออกจากเพชรยนต์ได้เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ท้ายนี้ที่คุ้นเคยนะคะ ด้านท้ายสวยมากไฟ LED เต็มระบบเลยนะคะ โลโก้ Honda Civic มาครบเลยนะคะ ตัวรุ่น iVTEC นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ตกแต่งไฟทับทิมสีแดงด้านล่างนะคะ ด้วยกันชนด้านหลังที่เป็นสีดำแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะคะ อันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย สภาพสวยคมกริบเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมาก ใครที่เป็นสาวก Civic FC นะคะ จะรู้ๆกันอยู่เลย มาต่อในส่วนตรงนี้เลยนะคะ ด้ามจับประตูก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในนะคะ มีปุ่ม Smart Entry มาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มในการ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่เลยเปิดมาภายในนะคะ แผงสวิตช์ควบคุมระบบ central lock นะคะ กระจกทั้ง 4 บานอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับกระจกมองข้างหรือรถกระจกล็อกตัวรถนะคะ สามารถ control ได้จากตรงนี้เลย สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงท้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถกดลงไปได้เลย เข้ามาด้านในนะคะ นี่เลยสะดุดตามากๆนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ คันนี้เป็น Push Start ให้เรียบร้อย เพียงแค่เราเหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่ม Start 1ทีก็สามารถ Start เครื่องยนต์ได้แล้ว ถ้าดับนะคะก็ กดแค่ทีเดียวแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับช่องแอร์ของเขานะคะ สามารถปรับได้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลย ปรับระดับได้ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบ multifunction ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราสามารถรับโทรศัพท์หรือเพิ่มเสียงเปิดเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะ เปลี่ยนเพลงได้ที่พวงมาลัยเลย นะคะอันนี้คือข้อดีเลย แล้วก็คอนโซลด้านบนนะคะ ใหม่สะอาดมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ FM AM Bluetooth ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์ที่เป็นออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฐานเกียร์สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลย มีปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็โหมดต่างๆนะคะ มาให้ครบเลย แล้วก็ที่วางแก้วกาแฟนะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ ซึ่งวางได้พอเหมาะกับตัวเราที่เรานั่งเลย สำหรับตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพเบาะใหม่มากนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำเลยคันนี้สภาพสวยๆดีๆเลย ภายในนะคะ กว้างขวางเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก FC นะคะ จะรู้ๆกันอยู่ มาดูที่พื้นที่ผู้นั่งบริษัทด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังจะมีในส่วนของตัวกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ เราสามารถเก็บของเก็บเอกสารได้เลย มาดูในส่วนของตัวเบาะหลังกันเลยนะคะ สภาพเบาะนะคะ ใหม่มากคันนี้ได้รถสภาพน้องป้ายแดงกันไปเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆ พี่ๆดูได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเราสามารถดึงลงมาเพื่อวางแก้วน้ำได้ถึง2ใบเลยนะคะ อันนี้อำนวยความสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ภายในเนี่ยกว้างขวางนะคะ รถเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะ ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะคะ ที่ชอบรถสไตล์นี้นะคะ แล้วก็ทรงนี้เนาะ เปิดมาดูข้างหลังกันเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าความลึกเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ความสูงก็กำลังพอดี มีในส่วนของถาดรองนะคะ กั้นนะคะ ถาดรองวางให้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีแผ่นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เปิดขึ้นมาเราจะเจอในส่วนของตัว ชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งจัดวางออกแบบได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวฝาท้ายนะคะ ก็เป็นฝาแท้เดิมโรงงาน ไม่มีการไข ไม่มีการงัดแงะใด ๆนะคะ ไม่เปลี่ยนไม่เคลมมาแน่นอน พลอยใส่วารันตีให้ได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถนำสำเนาเล่มไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะ Civic คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาท เพราะฉะนั้นหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ 0811564065 ได้เลย คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาท รายได้ 25,000 บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาแล้วก็มีคันเดียวด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ